โดยการเจรจาต่อสัญญาฉบับใหม่ของ “อลาบา” กับบาเยิร์นยังไม่มีความคืบหน้าทำให้หลายทีมรุมให้ความสนใจแนวรับจอมแกร่งรายนี้ ซึ่งทีมที่ให้ความสนใจมาโดยตลอด และมีโอกาสจะได้ตัวไปร่วมทัพมากที่สุด คือ ปารีส แซงต์-แชร์กแมง ทีมจากลีกเอิงตัวเลขค่าเหนื่อยที่ "เปแอสเช" พร้อมจ่ายให้ “อลาบา” คือ ยี่สิบ ล้านยูโร ต่อปีหรือตกราวปีละ เจ็ดร้อยสิบเก้า ล้านบาทขณะที่ตัวนักเตะเองต้องการค่าเซ็นสัญญากินเปล่า อีก ยี่สิบ ล้านยูโรด้วยด้าน ฮันโยอาคิม วัตเค ซี อี โอ ของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ออกมาให้ความเห็นว่าตอนนี้ ดอร์ทมุนด์ ของเขากำลังขยับเข้าใกล้ความยิ่งใหญ่เช่นเดียวกับบาเยิร์น แล้วแม้หลายคนจะมองว่าบาเยิร์นนั้นผูกขาดถ้วยแชมป์บุนเดสลีกาด้วยการครองแชมป์แปดสมัยติดต่อกันก็ตามแต่ วัตเค กลับมองว่าตอนนี้ทีมเสือเหลืองกำลังมีการพัฒนาที่ดีขึ้น ทั้งฟอร์มการเล่น ตัวผู้เล่นและระบบต่างๆในทีมตอนนี้มีดาวรุ่งมากมายที่พร้อมขึ้นมาเป็นกำลังหลัก และในสักวันหนึ่งดอร์ทมุนด์จะขึ้นมาเทียบชั้นบาเยิร์นได้อย่างแน่นอนเสาร์นี้ พี พี ที วี เอช ดี ถ่ายทอดสดเกมบุนเดสลีกา สอง คู่บาเยิร์นพบเบรเมนเวลา ยี่สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ และแฟรงก์เฟิร์ตพบไลซิกเวลา ศูนย์นาฬิกาสามสิบนาที